สวัสดีครับ ผมท็อปจากเต็นท์รถ Top 10 Garage รถมือ 2 คุณภาพดีต้องที่ Top 10 Garage นะครับ วันนี้ นะครับ เรามาพบกับคอนเทนต์ดีๆ ปีใหม่ๆ ผ่อนถูกๆ ประหยัดน้ำมันนะ รถสวยจัดกันเลยทีเดียว งงไหมย้อนแย้งเนาะปีใหม่ๆ ผ่อนถูกๆ นี่ไง อยู่ข้างหลังจัดทรงให้เสร็จเลยนะครับอ่ะนะและเดี๋ยวเราจะมาเหลากันให้แหลม แต่ตอนนี้ขออธิบายก่อนว่าเรานะครับ ตอนนี้ย้ายกลับมาอยู่ในศูนย์รวมรถยนต์นะครับ PSP ทางเข้าที่ 2 ด้านในสุดเต็นท์ Top 10 Garage นะครับ หากคุณมาจาก เส้นบางใหญ่นะครับ ข้ามบรมราชชนนีนะครับ ผมอยู่ก่อน BYD นะครับ ทางเข้าที่ 2 ด้านในสุดนะครับ เข้ามาก็จะพบกับป้ายเบอร์เริ่มเบอร์เทิมนะครับ แล้วก็ รถสภาพมุงมิงฟรุ้งฟริ้งทุกคันเลยนะครับ ทุกคัน ผมการันตีนะครับ ผมเป็น QA QC ที่มีใบ cer นะครับ เราการันตีเรื่องชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียน เปลี่ยนเครื่องตอกเลขตัดต่อตัวถังตัดดามชัดซีและหลังการขายยังรู้จักกันอยู่นะครับ มีอะไรเข้ามาได้ตลอดเพราะผมเรียนจบ เครื่องกลนะครับ มีอะไรเราดูแลกันได้ ไม่ใช่ว่าจะรู้จักกันใหม่ต่อเมื่อซื้อขายกันอีก ไม่ทำแบบนั้นไม่เอานะครับอ่ะนะยังไงฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา Top 10 Garage ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ดาด้านะครับ ช่วยถ่ายอีกแล้วนะครับ แล้วก็ต้อง เนี่ย ยามเย็นนะครับ สักพักหนึ่งฝนน่าจะตกแล้ว นะครับ นะฮะอ่ะมาเรามาที่ตัวรถกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ขอนำเหนอนะครับ Suzuki Swift นะครับ 1.2 นะครับ AIRBAG ABS เกียร์ Auto ปี 2018 รถมือเดียวออกห้างนะครับ รถเดิมสนิท นะครับ ไม่ทำสี ไม่ติดแก๊ส ไม่ช้ำ ไม่ชน ไม่เฉียดอะไรมาเลยนะครับนะ ในราคานะครับ 378,000 บาท เดี๋ยวก่อน ดอกเบี้ย นะเริ่มต้น 2.99 ผ่อนถูกๆ เพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ อ่ะและจัดทรงให้เสร็จ นะ เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าเราตรวจรถยังไงนะแต่ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ซื้อได้นะของแถมมีอะไรบ้างโปรโมชั่นดีๆมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันท้ายคลิปนะครับตอนนี้ขออนุญาตนำเหนอตัวรถก่อนนะครับ อ่ะมา พี่ดาด้า กระจกบานหน้าเดิมนะครับ Suzuki เห็นไหม นะเดิมไม่เคยโดนสะเก็ดหินแตกนะครับหรือร้าวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับภาษีนะครับสิ้นปีนี้เลยนะครับยังไม่ขาดนะครับหลังคานะครับไม่มีผุพองนะครับ นะ ฝากระโปรงหน้านะครับดูดีทีเดียวนะผมบอกก่อนลืมอีกแล้ว วันนี้เพิ่งซื้อเข้า วันนี้เพิ่งซื้อเข้าถ่ายเลยด้วยความเร็ว ไม่เก็บมาดูว่าสภาพแรกรับเป็นยังไงนะชอบเหลือเกินนะครับลูกค้าเขาอยากเห็นเขาไม่อยากเห็นตอนแบบเก็บแล้วอะเพราะบางท่านใช้นิยามคำว่าย้อมนะอ่ะมา บอกก่อนว่าคันนี้มีประกันชั้นหนึ่งนะครับ นะฮะนะฝากระโปรงหน้านะครับดูดีทีเดียวนะครับไฟหน้าใสกรุ้งกลิ้งมุ้งมิ้งเลยนะครับโลโก้อยู่ครบทะเบียนก็สวยนะ ลองดูนะและตัวนี้ก็มี daylight นะครับ มาให้อยู่แล้วนะครับและหากคุณลูกค้านะครับอยากได้ตัดหมอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับบอกกันได้เดี๋ยวจัดให้สำหรับผู้ที่ดูคลิปนี้นะครับกระจังหน้านะครับซี่พลาสติกอะไรพวกนี้นะครับไม่มีแตกหักกันเลยนะครับนี่เดิมเดิมเดิมเลยนะครับ นะ มาเรามาดูที่ข้างบ้างนะครับสีข้างเต็มนะครับ ได้แม็ก นะครับ แบบเขาเรียกว่าไงผมบอกเลยนะว่าเข้านะครับดูดีเลยทีเดียวนะครับพร้อมยาง นะครับแก้มไม่มีปีปูแตก นะครับดอกยังเหลือๆนะครับแล้วก็ในซุ้มนะครับผมอยากนำเหนอให้ดูนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับจานเบรกหน้าเป็นไงกินนะครับไม่ได้เป็นร่องเป็นรอยนะครับผ้าเบรกนะครับยังเต็มๆอยู่เลยนะเป็นไงชอบไหมชอบฝากไลค์ด้วยอย่าดูคนเดียวนะเพราะผมจะสอนด้วยว่าตรวจรถชนนะตรวจยังไงกันนะอ่ะมา กระจกนะครับ เป็น Suzuki นะครับทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัว rain guard นะครับหรือกันสาดนะครับเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ นะ สีสันผมบอกเลยนะถ้ามาแล้ว ริ้วรอยนะครับหรืออะไรยังไงเนี่ยคันนี้มีประกันชั้นหนึ่งแต่คันนี้ผมบอกเลยผมยังไม่ได้ขัดเลยนะยังไม่ได้เคลือบแก้วด้วยนะครับนี่ ไม่แกะไม่แกะไม่แกะนะครับหมุดเดิมทั้งหมดนะครับและนี่เพลทเดิมโรงงานเพลทมันบอกอะไรโค้ดสีเลขเครื่องเลขตัวถังนะครับ คันนี้บอกเลยวิ่งหลักหมื่นนี่ บางท่านชอบเนาะ ชอบเช็ค พี่ดาถ่ายชัดๆให้เขาเช็คศูนย์เองเลยว่ารถคันนี้วิ่งกี่หมื่นนะเขา double check ศูนย์ตลอด เน้นนะครับตลอดนะฮะ เม็ดอาร์คอยู่ครบจบทุกกระบวนท่าอีกเช่นเคยนะครับ นะ AIRBAG คู่ ABS Multifunction เกียร์ออโต้ นะภายในนะครับไม่มีร่องมีรอยไม่มีขนหมาขนแมวนะครับแล้วก็ไม่มี กลิ่นนะครับ นะครับ ตะกี้รู้สึกว่า เป็นไงพี่ดา สัญญาณใช่ไหม มืออย่าไปกดโน่นนี่นั่นนะบางที ถ้าภาพและเสียงไม่ชัดยังไงช่วยแจ้งด้วยแล้วกันนะครับ นะฮะนะ ตรวจอีกหน่อยนี่ตะเข็บเดิมโรงงานอย่างนี้เล็บจิกเข้าไปเห็นยังเห็นยังชัดนะปล่อยมาเห็นนะมันจะเด้งเดิม เดิมสนิท นะ เดิมบางแต่ไม่ใช่นางบวชนะครับอันนี้ทะเบียนกรุงเทพไม่ใช่สุพรรณนะครับ นะ ซอกเดิมนะครับ เบาะดูดีทีเดียวอันนี้เขามีการหุ้มเบาะมานะครับ นะขออนุญาตเปิดหน่อยอร่อยเลยเห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ไม่มีการไปหมั่งสีโสอะไรกับใครด้านข้างหรือว่าตีลังกงตีลังกามาไม่มีการันตี นะครับผม นะ และดูคลิปนี้นะครับ จบจองนะครับเพียง999 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ ถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านทั่วประเทศนะครับ และจอง999 บาทได้อะไรทำไมต้องจอง1เลยนะครับผมส่ง Marketing นะครับไปจัดนะครับ2เลยนะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ทันที 8,000 2 ภาษีพรบหาง ขนส่งบังคับต่อหน้าที่ผมน้ำมันเต็มถังเคลือบแก้วอบโอโซนฆ่าเชื้อโควิดในระบบแอร์และเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องให้แน่นอนและถ้าจัดไม่ผ่าน ไม่คิดตังค์นะจ๊ะ และบอกก่อนสภาพอย่างเงี้ยซื้อได้รถอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับมาต่อกันเลย นะครับ อ่ะ นี่ แม็กหลังดูดียางดูดีดีนะครับแก้มไม่มีปีปูแตกนะครับ ดูในซอกนะครับไม่มีสนิมนะครับผม มาต่อเลยด้านท้าย นะครับกระจกนะครับเป็น Suzuki เห็นไหมครับ นะ ไฟท้ายนะครับไม่มีแตกนะครับโลโก้มาครบหมดนะครับ มาขออนุญาตเปิด ปั๊บ กว้างไหม กว้าง นะผมบอกเลยนะวันที่เราจะช้อปปิ้ง ของเข้าบ้าน นะครับนี่อันนี้ขออนุญาตให้ดูนะยังไม่ได้ดูดฝุ่นนะครับ โชว์เลยฮะ นี่ไม่ได้โชว์เปิ่นนะครับยังไม่ได้ดูดฝุ่นนะจ๊ะนะอ่ะตรงนี้เราถอดออกมา <coughs> นะครับ เห็นไหม เราจะไปซื้อของเข้าบ้านใช่ไหมพับซิ นี่เห็นไหม เห็นไหม นะ คุณจะถุงก๊อฟ นะครับ คุณจะซื้อของเข้าบ้าน นะครับในช่วงสิ้นเดือนต้นเดือนคุณจะขนของคุณจะจักรยานพับ คุณจะ เขาเรียกว่าอะไรไปแคมปิ้งตกปลา นะ ก็ทำได้นะครับกิจกรรมเหล่านี้นะครับรถไม่ได้เล็กนะผมบอกเลยนะครับ นั่งกัน5คนเนี่ยสบายๆนะครับผม นะอันนี้ชัดเจนกันนะครับและ นะครับ ฝาท้ายนะครับ ไม่มีการแกะนะครับไม่แกะแปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชนนะครับ เห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับตะเข็บเดิม นะครับและร่องเดินน้ำเดิมนะครับเหรียญบาทมาครบนะครับ ไอ้นี่เหรียญบาทคืออะไรคือมันเป็นสติกเกอร์นะครับที่แปะอย่างเงี้ยนะครับมันเท่าๆเหรียญบาทเขาเลยเรียกว่าสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับทั้งซ้ายและขวาคุณดูง่ายๆซ้ายและขวาซ้ายและขวา นะครับ นะไม่ใช่ว่าซ้ายมีขวาไม่มาอันนั้นบอกเลยนะครับว่ามันแปลกๆนะครับวิธีตรวจไม่ยากนะ คุณจะได้ไม่ต้องโดนรถที่เขาเรียกว่าอะไรนะย้อมแมวให้ช้ำใจและเราการันตีนะครับรถจาก Top 10 Garage นะครับไม่มีย้อมแมวให้กับคุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับ นะ และหลังการขายนะครับมีอะไรติดต่อมาได้ตลอดนะครับผม กับการจัดไฟแนนซ์นะครับทุกเครดิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครดิตเรียนจบใหม่นะครับทำงานมาได้สักพักผู้หญิงผู้ชายนะเพศที่3นะ เพศที่3นะครับที่4ที่5นะครับหรือ เคยมีนะครับประวัติแล้วเอ๊ะไม่มั่นใจนะครับเนาะหรือว่าอายุเยอะแล้วยังไงนะครับติดต่อมาได้ตลอดเลยนะครับนะ สำหรับ FC นะครับที่เคยออกรถกับเราได้จริงนะครับยังไงเนาะฝากช่วยคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันบริการเป็นยังไงตัวรถเป็นยังไงนะครับอันนี้เราชัดเจนกันนะครับและของแถมนะมีอะไรยังไงนะครับอยากได้อะไรช่วยแจ้งมาถ้าเราดูแลให้ได้เราให้เลยนะครับคิดซะว่าแบ่งรถกันไปใช้นะครับผมมาต่อสีด้านข้างสีเต็ม นะครับ แม็ก นะครับ ยางนะครับดูดีนะครับซุ้มซอกนะครับไม่มีสนิมนะครับจานเบรกฝั่งนี้นะครับผ้าเบรกฝั่งนี้นะครับก็เต็มๆนะครับแล้วก็จานไม่ได้เป็นร่องเป็นรอยนะครับฟิล์มนะครับมาก็โอเคดูดีหมดนะครับกันศาสตร์ฝั่งนี้นะครับโอเคนะครับเดิมโรงงานนะครับ มา คราวนี้นะครับขออนุญาตดูฝั่งนี้บ้างแล้วกันเนาะเพราะเมื่อครู่นะครับเราดู นะครับกันฝั่งนู้นนะครับ พี่ดาด้าค่อยๆใส่นะครับค่อยๆใส่ เป็นไงฮะ มีอะไรช้ำไหมครับ มีอะไรเป็นร่องเป็นรอยไหมครับมีอะไรขีดข่วนไหมครับ มีไหม ช้าๆนะครับ ให้ดูชัดๆจะจะจังๆจังๆกันไปเลยนะครับกุญแจมาครบ2ดอกนะครับ นะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ท ชึ่ง นิ่มๆนะครับ เปิดแอร์เย็นๆ นะครับ วิ่ง 90,000 กิโลแท้ไม่ติดแก๊สนะครับรถไม่ชนไม่ช้ำเดิมกริปเดิมกริปนะครับ นะครับ เมื่อครู่นะครับอารัมภบทเยอะไปหน่อยฮะข้ามช็อตฮะขออนุญาต <laughs> ลืม อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะแต่อันนี้ก็ปล่อยเถอะนะครับนี่คือบรรยากาศในการทำงานนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบจบทุกกระบวนท่านะครับไม่ว่าเสียงอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่สามารถทำลายสมาธิผมได้ครับ นะฮะเพราะว่านี่คือเรื่องปกติของในเวลางานเลยนะครับ นะ นะครับ หมุดนะครับเห็นไหม ไม่มีการแกะไม่แกะแปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชนนะครับ เม็ดอาร์คเห็นนะ มุมไหนก็ต้องเจอนะครับผมบอกเลยว่าซื้อได้ นะครับสภาพเดิมๆเนี่ยคันนี้นะครับเป็นตัวอย่าง ได้เลยนะครับ แถมอีกหน่อยจิก นี่ตะเข็บเดิมโรงงานใช่ไหมเป็นเส้นอย่างนี้ไหมเล็บจิกสิเห็นไหมเห็นไหมเล็บผมไม่หักนะมันจมเข้าไปนะแล้วมันค่อยๆเด้งนี่แหละคือตะเข็บเดิมรถเดิมนะครับไม่มีอะไรสะกิดสะเกามาเลยนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างเบรกนะครับโอเคเลยแอร์เย็นนะครับเพลงเพราะไหม นะครับก็แล้วแต่เปิดเลยนะครับนะ พอรถไม่ติดแก๊ส และรถปีใหม่จัด นะ มันก็เป็นแบบนี้ ประทับใจไหม โคตรประทับใจ โคตร Amazing และนี่คือ Swift โฉมปัจจุบันนะครับ เครื่อง4สูบ นี่ นะมันจะไม่เหมือน Swift หรือว่าพวกรถ eco car อะไรที่ว่าเป็นพวก3สูบพวกนี้นะครับข้อดีนะครับที่ Swift เขากินขาดนะครับและเป็นโฉมนี้เนี่ยเขามากับ นะครับ4สูบนะครับเรียงแถวนะครับขับเคลื่อนล้อหน้านะครับเครื่อง 1,200 ซีซีนะครับไม่ต้องมาท่องสเปคกันผมเชื่อว่าลูกค้าเก่งกว่าผมอีกนะครับแต่นี่คือเครื่องแต่นๆเดิมๆนะครับแล้วก็มากับความประหยัดและอายุการใช้งานที่เหลืออยู่อีกยาวนานเพราะรถวิ่งมาหลักหมื่นโล no gas นะครับคานหน้าเดิม นะครับเหล็กรูกลมไม่คมเลยนะครับน็อตไม่แกะนะครับไม่แกะแปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชนนี่น็อตแก้มนี่เห็นยังเห็นยังเห็นยัง นะ เม็ดอาร์คเห็นยังสีหัวโช้คเห็นยังยาแนวเห็นยังนี่เอาคันนี้ไปเป็น standard ไปเป็นมาตรฐานได้เลยนะฮะ และเครื่องไม่มีหยดเยิ้มนะครับซ็อกเก็ตต่างๆนะครับ ไม่มีการดัดแปลงนะครับ นะน้ำไม่ดันนะครับแล้วก็ของลงของเหลวอะไรพวกนี้เนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าคันนี้เนี่ย เข้าเช็คศูนย์ตลอดและ book service มีและที่เซอร์ไพรส์สุดๆอ่านปากนะจ๊ะ ทุกบิลใบเสร็จ ลูกค้าให้มาหมด ประวัติในการเข้าศูนย์ คุณจะสบายใจกับการซื้อรถมือสองคันนี้ซึ่งบอกเลยนะครับน้องๆป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะครับสตาร์ทชึ่งเดียวติดเห็นแล้วเนาะ ไม่หยดไม่เยิ้มนะครับสติ๊กเกอร์มก.อยู่ครบ นะครับเม็ดอาร์คนะครับยาแนวสีห้องเครื่องนะครับพวกนี้เดิมหมดนะครับฝาหน้าไม่มีการแกะ นะครับตะเข็บเดิมขออนุญาตจิก และปล่อยนะครับนี่คือเดิมนะครับเหล็กรูกลมไม่คมเลยนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบฉนวนกันความร้อนมาครบนะครับ นะ กับดูคลิปนี้ผมบอกแล้วไง นะ อยากโหลดไหม อยากโหลดอีกไหม จัดให้ไม่คิดตังค์ นะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับนอกเหนือจากของแถมนะครับที่ผมบอกแล้วว่าจบจอง999 บาทได้อะไร นะจากการเสิร์ฟให้ถึงมือถือคุณนะครับและส่งรถให้ถึงที่บ้านทั่วประเทศเนี่ยนะครับและถ้าจัดไม่ผ่านผมคืน 100% เต็มราคานะ กับการการันตีพูดไปแล้วกับของแถมที่บอกมาว่าฟรีค่าจัดภาษีพรบ น้ำมันเคลือบแก้วอบโอโซนนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกล่องเครื่องตบท้ายด้วยอยากโหลดไหม จัดทรงไหมจัดให้ครับ สติ๊กเกอร์ อยากคาดแบบไหนแนวไหนไปหามา Top10Garage จัดให้จ้านะครับสำหรับโปรหน้าฝนนะครับช่วงเดือนนี้เรา ใส่กันให้เต็มรูปแบบนะครับและบอกก่อนนะรถอยู่ไม่นานนะจ๊ะนะครับขอเน้นและย้ำสำหรับ Suzuki Swift นะครับเครื่อง 1,200 นะครับเกียร์ออโต้ AIRBAG ABS ปี 2018 ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเน้นและย้ำ 6,000 กว่าบาทสภาพรถคันนี้เดิมสนิทสวยจัดบอกเลยว่าซื้อได้นะครับ และในคลิปต่อไปนะครับจะมีรถอะไรดีๆเข้ามานะครับ เนาะยังไงฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอฝากเนื้อฝากตัวฝากใจนะครับไว้กับลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมท็อป 10 Garage ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย